หว่านก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หว่านก้าหว่านก้า หว่านอีกสามไฮ่นี่ก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยธงนี่เนาะ เหลืออีกธงหนึ่งนี่อีกหน้าธงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย มาพบมาพ้อกับสาวพวงกับอยู่อยู่หน้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศดีดีพ่อพี่น้องฝนตกดินหมดมือเลยมื้อนี้เนาะผู้ ป้าดพ่อผู้พ่อพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งก็มีแต่ฝนตกเนาะแนมไปทางใดกะ หาหา หาแสงตะเวนบ่ค่อยเห็นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่ เห็นก้อนเมฆมืดดำมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ฮ่า ผู้ บรรยากาศแบบนี้เป็นตานอนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่พ่อพี่น้อง บรรยากาศดีดีพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า บรรยากาศดีขนาดเลยเนาะ ผู้ น้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อพี่น้องเอ้ย หน้าสะพวงผู้ เนี่ยไปทางไหนกันน้ำนะขาพะเวอร์อยู่พ่อพี่น้อง ยังบ่ทันได้ดำหน้าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย หว่านก้ายังบ่ทันได้แล้วเนาะ ผู้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่า ท้องฟ้ามาแล้วดำมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นแบบนี้ดำหน้าม่วนเด้อมันเนาะ เอาบรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะพ่อพี่น้อง มาให้พ่อแม่พี่น้องเลยครับได้ส้มน้ำกันพ่อพี่น้องเลย บรรยากาศดีดี อ้าซะ แนมเบิ่งทงไห้ทงหน้าผู้ อยากดำหน้าได้สะพวงพ่อพี่น้องเลย โอ้ อ้าซะ ตกแหงอะดีพ่อพี่น้อง มันตกฝนดินมาแล้วเด้อ อ่า แนมไปทางไหนก็น้ำขาวจุนพูนอยู่พ่อพี่น้องเลย อ้า โดยพ่อพี่น้องเลยเนาะหลังจากที่ว่าฝนตกเศร้าแล้วเฮาก็พากันมา หว่านก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย หว่านก้าหว่านก้า หว่านอีกสามไฮ่นี่ก็พอแล้วพ่อพี่น้องเลยธงนี่เนาะ เหลืออีกธงหนึ่งนี่อีกหน้าธงหนึ่งพ่อพี่น้องเลย มาเด้อมาหว่านก้าพ่อพี่น้องเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นเวลาสองโมงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนหากระตกเศร้าเนาะ เสียงเขียดกับห้องสงันวันไหวพ่อพี่น้องเอ้ยแมลงทะเบิงแล้วเนาะ มาเด้อมาการเขียดพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งแม่สะพวงกันเนาะ วานเข่าเอ่อก้นละแนวพี่น้องเอ้ย กันเอาไว้เนาะ ทางนี้ก็แม่นเอื้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็แม่น แม่ ตู้แม่เด้อทางน่ะ ทางนี้ก็แม่นเอื้อย พากันหวานจุกจากจุกจากอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ทาละวานค่ะโอ้เนาะ ตาหน้าให้ไว้พี่น้องเลย มาเบิ่งเด้อมาพี่น้องเลย สาวลาววานเข่าวานก้าเนาะ สิประมาณนี้แหละมาพี่น้องเลยบ่เคยวานจักเทื่อเนาะเพิ่นก็ได้ โอ้ วานจุกจวกไปจวกมาอยู่มาพี่น้องเลย สมดึกเนาะ บดเรือบดแห้งเลยพี่น้องเลย วานก้าก็ได้เนาะ เจ้า พี่น้องเลย เจ้าเนาะ น้ำเต็มทงไห้ทงหน้าไปพี่น้องเลยบ่อึดแต่น้ำเด้อบาทีนี้ พวก ขาดแต่คนดำหน้าเท่านั้นบานนี่เนาะ น้ำอยู่ทงไห้ทงหน้าบ่อึด เนมไปทางใดกับขาวจนพูนอยู่พอพี่น้องเลย เจ้า เอาบรรยากาศ ฝนตกเช้าเนาะมา ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะไปส่งน้องกันไว้พี่น้องเลย นี่เนาะ หวานกาสามตาพ่อพี่น้องเลย สามตาเนาะนี่ นี่ พอเลยพ่อพี่น้องเลยทงนี่ นี่อีกหน้าทงหนึ่ง มื้ออื่นก็ได้ไปหน้าอีกทงหนึ่งเลยพ่อพี่น้องเลย ไปบ้านอีกหน้านั่นเนาะ ก็จะได้จบบริบูรณ์แล้วก็มาดำหน้าต่อบานให้พ่อพี่น้องเลย นี่แหละ ชีวิตเนาะ สหายสานา หลังจากที่ว่าฝนตกเช้าก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดห้องเนาะพี่น้องเลย มื้อแรงแห่งสิห้องลายได้มื้อแรงนี่เนาะ สนั่นหวั่นไหวแล้วพี่น้องเลย นี่นะอ้าเม็ดข้าวก็ ช่วยอยู่เด้อพี่น้องเลยเนาะ เม็ดข้าว อืมสามตา สามตาล้วนเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เนาะ ผู้ เถอะ ฝนตกเช้าแล้ววัดสีเอาเอาว่ะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาเนาะ อืม หวานก้าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย พากันแวนจุกเจาะจะเกียกอยู่ผู้ ผู้ โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ย หวานก้าบ่คือเต้นอันเพลงระบำเนาะ สงสัยละละม่วนนะพ่อพี่น้องเอ้ยเต้นเพลงระบำอยู่ ทางหวานก้าบ่ทางเต้นเนาะ อืมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยบัดแดดออกแล้วแดดออกแล้ว แดดออกแล้ว ฝนตกเช้าแล้วแดดออกแล้วบัดนี้พ่อพี่น้อง ทางกับเสียงรถไถเนาะไถนาสนั่นหวั่นไหวผู้ ฝนตกแล้วพากะ ฝนตกพาลมพาห้องมีน้ำไหนาเต็มเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย คักแล้วบาดนี้คักแล้วคักแล้ว เนาะ คักแล้วบาดทีนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่น้ำ ใส่ไหนาตากะ เออ พ่อพี่น้องเอ้ย ฮะเขียนห้องเลยเนาะ ยังบ่ทันได้คำเขียนห้องเลยพ่อพี่น้อง โอ้การเขียนเด้อแมลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ป้าโธ่ อันนี้แหละจึงแม่นยามหน้าเนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยไปทางใดกันน้ำขาวจุนพูนจุนพูนอยู่พี่น้อง ผู้ นี่แหละจึงเอิ้นว่ายามไห้ยามนาพี่น้องเอ้ย เออเถอะ เนี่ยไปทางใดกันน้ำเต็มเบิดเลยเนาะ คักแล้วพี่น้องเอ้ย ก้านะสะพวงกับพ่อดำเนี่ย พ่อดำแน่แต่คนก็ยังวันได้พ่อไปพี่น้องเลย ผู้เนาะ พี่น้องเลย ผู้ กล้าให้มีแต่แต่หญ้าเด้อพี่น้องเลย หญ้าลายอดีการตัวนี้ นี่ กล้าหญ้าแล้วพี่น้องนี่ พ่อดำเลยนี่ เนาะ นี่ พอดำแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพอดำแล้ว นี่ พอดีมัดฮุบเลยได้นี่ โอ้สะพวงอยากลกเบิ่งเด้พ่อพี่น้องเอ้ย สะพวงปวดอยากดกกาได้บัดนี้ ลุกมาเห็นกาอยากดกกาอยากดำหน้าเด้พ่อพี่น้อง ปวดเบิ่งเนี่ยตะกร้าตาเนี่ย จักสิว่าจังใดพ่อพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน มายองมาเยียงโอ้ย เห็นกาบ่พอหน้าเด้พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ขี้ไล่แห้งดีพ่อพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ เอ้อเจ้าพ่อพี่น้องเอ้ย ให้นี่กะ อยากดกกาได้พ่อพี่น้องเอ้ย กานี่หอมหอมเนาะ ย่างกายนี่หอมหอมพ่อพี่น้องอะ กาเขางันเด้ กาเขางันพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ป้าแสงแดดออกพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อ ป้าเถอะ โคตรคักเลยพ่อพี่น้องแสงแดดออกแล้วบัดทีนี้ เอ้เนาะ หาก็เห็นแสงแดดออกพ่อพี่น้องเอ้ย เออ เนาะ อืม ตัดภาพมาบัดทีนี้กะ มาเบิ่งสวนหมักแตงพ่อพี่น้องเอ้ยอ้าเถอะ กำลังงามไปพี่น้องสวนหมักแตงนะสะพวงเด้อนี่ สะพวงกำลังอันเฮ็ดข้างเพิ่นเนาะมื้อเช้านี่นี่ เฮ็ดข้าง ให้เพิ่นลามขึ้นได้นี่แหละเนาะหมักแตง อ้าต้นหมักม่วงพ่อพี่น้องเอ้ย กำลังปงยอดนี่ต้นม่วงสะพวงซื้อมื้อน่ะ อ้า นี่ ต้นบักทั่ว กำลังงามกำลังงามไปพี่น้อง สวนบักแตงกันเลย ฝนตกห้ามใส่อ้าพอดีคักเลยพี่น้องเลย พวมงามพวมขึ้นเลยบัดทีนี้ อ่า เนาะ ป้าตะเวนมาพี่น้องเลย อ่าโดยเนาะจังใดพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ สะพวงกะสิขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะ สะพวงกับบ่มีอย่างไรพี่น้องเอาวิว วิวอ่าหลังจากที่ฝนตกเช้าเนาะ ภาพบรรยากาศมาผักพี่ผักตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้ำกันให้ได้รับเลยส้มน้ำกันมาพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าสะพวงมาผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ก่อนอื่นสะพวงกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สะพวงคือเก่าเด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะขอตัวลาไปแล้วเนาะสบายดีสวัสดีเด้อ